ครับ ท่านพลตรี สอนชัยมนตรีวัฒน์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย คุณหัสนัยจิตอารีท่านนายอำเภอท่าม่วง คุณสุชนทิวากรประธานกตตลสภ.ท่าม่วง และคุณวิกุลอุบลบัณฑิตกุล ผู้บริหาร ร้านแสงทอง และท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานที่เคารพทุกท่าน ผมในนาม ผู้บังคับการจังหวัดกาญจนบุรี ก็ขอแสดงความยินดีในวาระครบรอบ 50 ปี ซึ่งได้บริการประชาชนและได้คืนกำไรให้กับลูกค้าในวันนี้ กับผมในนามของ ตำรวจนะครับ ซึ่ง โดยเฉพาะท่าม่วงเนี่ยได้รับการ ดูแลได้รับความร่วมมือจาก ลูกหลานและผู้บริหารของท่านเป็นอย่างดีนะครับ ไม่ว่าตำรวจจะ ทำกิจการใดโครงการใดเพื่อประชาชน ท่านก็จะคืนสังคมไปในรูปของสิ่งของต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะด้านอำเภอหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ โดยเฉพาะเทศบาลตำบลนะครับ เพราะฉะนั้น เนื่องในวาระครบรอบ 50 ปีกับผมขอแสดงความยินดีขออวยพรให้ ร้านแสงทองนะครับ ทั้งในกรุงเทพ ทราบว่าอยู่ที่หัวหมากนะครับสำนักงานใหญ่ แล้วก็ที่นี่แสงทองท่าม่วง 50 ปี ผมเคยฝึกงานที่ท่าม่วงสมัยเมื่อ 40 กว่าปีที่แล้ว ร้านแสงทองผมก็เคยเห็นตอนเป็นนักเรียนในร้อยตำรวจสามพรานปีที่ 4 มาฝึกงานที่สภ.ท่าม่วง แล้วก็กลับไป เรียนต่ออีก 6 เดือนก็มาอยู่นครบาลตลอดจนกระทั่งเป็นนิมิตหมายที่ดี กลับมาอีกทีเป็นผู้บังคับการ เป็นเบอร์หนึ่งของจังหวัดก็ได้มาฉลองแสดงความยินดี 50 ปีกับท่านเพราะนับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีว่าผมเจอแต่สิ่งที่ดีๆ ผมจึงเชื่อว่าร้านแสงทองจะมอบสิ่งดีๆให้กับลูกค้าและประชาชนชาวท่าม่วง และโดยเฉพาะ ชาวจังหวัดกาญโดยรวมนะครับ และคิดว่า ในปี 2558 จะเป็นปี อาเซียนนะครับ AEC ก็คือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ASEAN Economic Community จังหวัดกาญจนบุรีจะต้องรองรับความเจริญ ผมหวังว่าร้านแสงทองคงจะพัฒนาไกลถึง ยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็กำไรเป็นพันล้านหมื่นล้านต่อไปครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอกราบขอบพระคุณนะคะพลตำรวจตรีกมลสันติกลั่นบุศย์ค่ะ